สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คลอง15จังหวัดฉะเชิงเทรา ตำบลบึงน้ำรัก เรามากันที่นี่เพราะว่ามีอีกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจนะครับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่เป็นที่ดึงดูดนะครับให้พวกเรากลุ่มหงส์หยกแปดริ้วได้เดินทางมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ฟาร์มแห่งนี้ที่อยู่คลอง15จะเป็นฟาร์มของท่านใดนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มสุดหล่อคนนี้เดี๋ยวให้
<laughs>
เจ้าของฟาร์มท่านนี้ได้แนะนำตัวเลยสถานที่ อยู่ตรงไหนชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรเชิญเลยครับ
ครับ ผมชื่อนัสรุลเลาะห์ครับอยู่คลอง15สายล่างครับ
ครับผม ครับ แถวนี้ก็จะเรียกว่า15 สายล่าง
15 ครับ15ล่างใช่ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวขอสอบถามหน่อย ว่าสาเหตุที่ บังมาเลี้ยงนกหงส์หยกไทยเนี่ย มาเริ่มจากอะไรทำไมถึงมาเลี้ยงนกหงส์หยกไทยเพราะ
ก็ชอบส่วนหนึ่งแล้วก็ เห็นมัน พอมีรายได้ครับ
ครับผม
ก็เลยสนใจ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยงที่ไม่ต้องใช้เวลามาก
ใช่ใช่ครับ
ก็อาจจะใช้เวลาช่วงเช้าแค่นิดหน่อยในการเปลี่ยนอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ในการ ให้น้ำ
ครับ
ก็มันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดีก
คือ
ว่าไปทำงานโรงงาน
ครับคือเราพอมีพื้นที่ที่บ้านด้วย
ครับผมก็คือ
แล้วอยู่บ้านอยู่แล้ว
ครับก็คือเนี่ยพื้นที่ด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็คือตะกี้บางเขาได้บอกแล้วว่าก่อนหน้าเนี่ยก็คือตรงเนี้ยบางเลี้ยงอะไรมาก่อน
ครับ เลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงไก่ไข่ครับ
เลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่แล้วก็
ครับ ครับ
ทำไมถึงเลิกเลี้ยง
อ่ามันหมดไข่อะครับ
มันหมดไข่
ก็หยุดเลี้ยงไป
ก็เลยสถานที่ตรงนี้ก็เลยร้าง
ครับ ล้างใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาบวกกับ กระแสของนกหงส์หยก
ใช่ใช่ครับ
ก็ได้รับความนิยม
ใช่ครับ
บางก็เลย จัดการสถานที่ตรงนี้เอามาเลี้ยงนกหงส์หยก
ครับ ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ
ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็สาเหตุ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่บางมาเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยตามที่บางบอกตะกี้ก็คือสามารถสร้างรายได้แล้ว
ใช่ครับ
ก็อยากจะสอบถามหน่อยว่า นกที่นำเข้ามาคู่แรก นำมาจากไหน
อ๋อน้องชายครับน้องชายให้มาครับ
อ๋อจากน้องชายก็คือ
ครับน้องชายเลี้ยงอยู่ก่อนแล้ว
น้ องชายเลี้ยงอยู่ก่อนแล้ว
ครับเป็นคนแนะนำให้เลี้ยง
น้องชายนี่เลี้ยงอยู่ที่
คลอง13บ้านเกาะครับ
คลอง13
ครับ
แต่ตรงนี้ที่บางเลี้ยงคือคลอง 15ก็ไม่น่าจะไกลกันเท่าไหร่
ถูกต้องครับ ไม่ไกลครับไม่ไกลครับ
อันนี้ก็เหมือนกับ ก็มีเขาเรียกว่า มีคนที่สามารถให้คำแนะนำ
ใช่ใช่ใช่มีครูครับ
ก็คือมีครูอยู่แล้วเป็นน้องชายแบ่งนกมาให้ทำให้ลองเลี้ยง
ครับผมใช่ ใช่ครับ
เริ่มแรกบางเลี้ยงกี่คู่ครับ
10คู่ครับ
10 คู่
ใช่ครับ
ปรากฏว่าหลงรักในเสน่ห์
<chuckles> ใช่ครับ
ของนกหงส์หยก
ครับ
จาก10 คู่ตอนนี้
เป็น60แล้วครับ
เป็น60แล้ว60นี่จะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะหยุดแค่นี้
จะเพิ่ม จะเพิ่มให้เป็น100ครับแต่ยังไม่มีเวลา
จะเพิ่ มให้เป็น100
ครับ
แต่ยังไม่มีเวลาสาเหตุที่ไม่มีเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามดูกันว่า
ครับ <chuckles>
สาเหตุอะไรที่ทำให้บางไม่มีเวลาในการเพิ่มจำนวนนกแต่ตอนนี้บางบอกว่าขอหยุดแค่ประมาณ80 คู่ก่อนเพราะว่ามีภารกิจสำคัญ
<chuckles>
ที่ต้องทำให้กับคนรักนกหงส์หยกทั้งประเทศ ได้ใช้กัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมนกสวยๆในฟาร์มนี้กันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตของฟาร์มนี้กันในบางส่วนเพราะโดยส่วนมากแล้วก็นกกำลังไข่กำลังฟักก็จะมีอยู่ประมาณแค่รังสองรังเท่านั้นที่มีลูกอันนี้ก็ยัง ไซส์ยังเล็กอยู่เดี๋ยวให้บังช่วยเปิดให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่าผลผลิตของฟาร์มเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วมีประมาณสักกี่ตัว บังเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย เดี๋ยว
ก็มีประมาณรังละ4 5 6ตัวครับแล้วแต่แม่
4 5 6 ตัวอันนี้เดี๋ยวให้กล้องซูม ก็จะมีอยู่ประมาณขั้นต่ำก็ประมาณ4ตัวนะ
4ตัวครับใช่ใช่ใช่
4 ตัวอย่างต่ำ4 ตัว
ครับ
อันนี้ก็การันตีได้ถึงคุณภาพของฟาร์มนี้นะครับว่า ถ้าซื้อนกจากที่นี่ไป เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์การันตีถึงลูกที่ออกมาได้อย่างดี เพราะว่าอันเนี้ยเพื่อนๆก็ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนะครับว่า รังหนึ่งก็จะ ตกลูกประมาณ คอกละ4ตัวอย่างต่ำ
ครับ
บางข้อก็อาจจะ 6-7 ตัวก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เทคนิคของแต่ละคนนะครับในการบำรุงดูแลลูกนก ตอนนี้เรามาอยู่กันในฟาร์มแห่งนี้แล้วนะครับก็เป็นฟาร์มง่ายๆก็เป็นการ ต่อยอดจาก เล้าเป็ด
รับเป็ด รับเป็ด
เล้าไก่
ครับ
ก็เอาเป็ดเอาไก่ออกไปแล้วก็เอากรงเอานกหงส์หยกเข้ามาเลี้ยงแทน
ครับผม
ก็ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเทคนิคในการเลี้ยง
ครับ
เพราะว่าเทคนิคของแต่ละคนต่างกันบางคนก็ให้อาหาร เน้นพวกธัญพืชบางคนก็เน้นให้อาหารกับ
ครับ
อาหารลูกไก่แล้วก็ถามบ้างหน่อยว่าในฟาร์มแห่งเนี้ยบางให้อาหารหลักๆมีอะไรบ้าง
ใช่ ก็มี millet ครับ
millet
แล้วก็มีข้าวไรข้าวโอ๊ตเฉพาะ นกที่ให้ลูก
นกที่ให้ลูก
ครับ
ก็คือ ข้าวไรข้าวโอ๊ต จะให้
เฉพาะนกที่มีลูก
<coughs> เฉพาะนกที่มีลูก
ครับผม
เพราะว่าพวกนี้จะทำให้ลูกนกโต
ใช่ใช่ครับแล้วก็มีขนมปังเสริมอีกนิดหน่อย
มีขนมปังขนมปังนี่ให้เป็น
ครับ นกที่
อาทิตย์ละครั้งหรือ
นกที่มีลูกส่วนใหญ่จะให้เกือบทุกวันครับ
นกที่มีลูกจะให้กับทุกวัน
ครับผมครับ
เพราะหลายๆฟาร์มที่ไปมาเนี่ยก็คือบางฟาร์มนกไม่กินขนมปัง
อ๋อของผมกินครับ
ใช่ แต่ฟาร์มที่นี่นกชอบ
<laughs> ครับน้องชอบครับ
ขนมปัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นจากฟาร์มนี้ก็คือในเรื่องของการเก็บรักษาอาหาร millet ก็คือบางซื้อ millet มาบางจะเอาใส่ถัง
ใช่ถูกต้องครับ
เทเปิดปากกระสอบเทใส่ถัง
ยกทั้งกระสอบเลยครับใส่ถังครับผม
อ๋อยกทั้งกระสอบใส่ถัง
ครับ
แล้วบางก็มีวิธีการจัดการในการไล่พวกมอด
ครับ
พวกแมลงพวกมด
ใช่ครับใช้พริกแห้งครับ
ใช้พริกแห้ง
พริกแห้งโรยรอบๆถังแล้วก็โรยในถังครับ
อ๋อก็คือพริกที่ เอาไว้ทำอาหารพริกแห้งหาซื้อตามตลาดได้ทั่วไป
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ
ก็บางก็เอามาโรย
ใช่ครับ
รอบๆ
ใช่ครับ
กันมดได้
ใช่ครับ
กันแมลงได้แล้วก็เอาใส่ในถังด้วยไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ใส่ในถังด้วยอันนี้ก็เป็นเทคนิคของที่นี่นะครับ
ครับ
ในการรักษาอาหารเพราะว่าบางฟาร์มอาจจะประสบปัญหาในการที่
มดตอม
มดลงอาหาร
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามดลงอาหารนี่คือปัญหาใหญ่เลย
ครับ
เพราะว่าการจะนำมดออกนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก เอาไปตากแดดก็ไม่ออก
ครับ
ก็ทำให้เสียเวลาอันนี้เป็นวิธีการจัดการง่ายๆ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ครับ ในฟาร์มนี้ มีสิ่งนี้ประจำฟาร์ม นั่นคือน้ำเกลือ
<chuckles> น้ำเกลือ
น้ำเกลือถามหน่อยว่าบางมีเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ล้างตานกครับ
เอาไว้ล้างตานก
ครับครับ
เพราะว่า
บางทีนกตาเจ็บอะไรเงี้ยครับตาแฉะตาเจ็บครับ
นกตาเจ็บ ตาแฉะ
ครับ
ก็เอาน้ำเกลือล้าง
ล้างครับ
บางล้างยังไงสมมติ จับนกที่ตาเจ็บมา
ก็ ก็จะใช้สลิงดูดก็ได้ครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในตารอบๆเลย ครับ
อ๋อ ก็ทำเช้าเย็น
เช้าเย็นครับ
ทุกวัน
ทัก2 วัน3 วันก็หายแล้วครับ
2 วัน 3 วันหายอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆไม่ต้องใช้ยาเพราะโดยส่วนมากแล้ว
ครับ ครับ
ก็จะใช้ยาในการหยอดตานก
ใช่ครับ
ซึ่งตัวผมเองผมก็ใช้ยาอันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
<chuckles>
สามารถใช้
ครับ
น้ำเกลือในการทำความสะอาดได้
คือถ้าไม่ปล่อยให้มันเป็นเยอะเอาอยู่ครับน้ำเกลือ
อ๋อก็คือถ้าเห็นเป็นแรกๆอ๋อต้องรีบล้างเลยแต่ถ้าอาการหนัก
อาต้องรีบล้างเลย ครับครับ ก็ไม่
อาจจะต้องใช้ยา
ใช่ครับไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวเหมือนกันแล้วที่นี่
ครับ
มีวิธีการให้วิตามินให้ยากับนกยังไงบ้าง
อ๋อก็
เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งยังไง
ยาถ้านกไม่ป่วยก็ไม่เคยให้ครับเป็นตะไคร้กับกะเพรา
ครับผม ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพร
สมุนไพรครับผม
ของรอบบ้าน
ครับ
หาง่ายๆไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ใช่ครับ
ก็จะให้ตะไคร้สลับกับกะเพรา
กะเพราใช่แล้วก็มีหญ้าขนเสริม
มียาขน
ครับผม
อันนี้ยาขนช่วยในเรื่องอะไร
ก็เห็นเขาบอกบำรุงขนผมก็ไม่รู้จริงว่า <laughs> แต่มันชอบครับ
อันนี้ก็เหมือนกับ
มันชอบ
เราทำคลิปเนี่ยก็คือเพื่อนๆก็จะได้ข้อคิด
ครับ
ได้เทคนิคของแต่ละท่านเอานำไปใช้
ครับผม
อย่างบางเนี่ยก็ได้เทคนิคจากคนที่เลี้ยงมาก่อนว่าการให้ยาขนเนี่ยก็ทำให้
ใช่ใช่ครับ
อาจจะทำให้นกไข่ดกอาจจะทำให้นกไข่ดีทำให้นกร่าเริงเพราะในยาขนก็มีวิตามินแต่ควรเก็บเช้าๆเพราะมันจะมีน้ำค้าง
อาครับ ครับ ครับ ใช่ ครับผม
นกจะชอบบางทีนกก็ลงไปไซขนกับ
อ๋อ
หญ้าขน
ครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ฟาร์มนี้ได้ใช้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ ก่อนหน้านี้ผมได้บอกไว้ว่าบางมีภารกิจที่ต้องทำให้กับคนรักนกหงส์หยกคืออะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กัน หน้าภารกิจที่บังเขาจะต้องทำให้กับ ผู้รักนกหงส์หยกไทยได้ใช้กัน ภารกิจอันนี้ก็คือการทำนี่ครับกรงนก แล้วก็กล่องเพาะต้องสอบถามบังก่อนว่า ความเป็นมาในการทำกรงกับ รังเพาะนี่เกิดขึ้นได้อย่างไร
คือตอนแรกตั้งใจจะทำใช้เองครับ
ครับ
แล้วประจวบเหมาะไปทำอุปกรณ์ เลื่อยพังแล้วก็เลยต้องซื้อใช้เขา
ครับผม
<laughs> ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำขายก็นึกในใจว่า เดี๋ยวมีกรงเหลือก็ลองแกล้งๆลงขายคงจะมีคนสนใจ ก็ ปกติผลตอบรับมันโอ้โหมันเกินคาด
ก็คือไม่ได้ตั้งใจขาย
ครับ
คือตั้งใจจะทำใช้เอง
ใช่ใช่
แต่พอดีก็คือ เลื่อยที่เอามาตัดไม้เนี่ยก็คือเป็นเลื่อยข
ของลุง
องลุง
ครับยืมเข้ามา
ทำเลื่อยลุงพัง
ครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้ ทำกรงขึ้นมาแล้วก็ เลยมีความคิดว่า เดี๋ยวโพสต์ขายสัก
ใบสองใบครับเอาทุนคืนเฉยๆ
ใบสองใบก็น่าจะ
ครับ
มีทุนมาคืนลุงหรือว่ามาซื้อเลื่อยให้ลุง
ครับใช่ ใช่ใช่
ก็จากการโพสต์ไปก็ทำให้ นอนไม่หลับ
ใช่ใช่ไม่ได้นอนด้วย
เพราะว่า ข้อความเข้าตลอดเวลาเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังก็เป็นผลตอบรับที่
ครับ ครับ โอเคเลย
ไม่ได้คาดหวัง
ใช่ใช่ไม่ได้คาดหวังแต่เกินคาดครับเกินคาด
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำไม่ได้คาดหวัง
ครับ ใช่
แล้วก็ทำให้มาถึงณจุดนี้ ที่วันนี้มีออเดอร์อยู่เกือบตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับมีประหยัดโอ้โหมันต่อเนื่องครับ
แต่ว่า ก็คือถ้าใครสนใจอยากจะสั่งกรงอยากจะสั่งกล่อง
ครับ
ก็รีบติดต่อเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เนี่ย
ได้รีบรีบครับ ต้องจองคิวหน่อย
จะข้ามปีแล้ว
<laughs>
ออเดอร์ยาวเหยียด ถ้าช้านี่บอกได้เลยนู่นรอปีหน้าก็ต้องรีบสั่งนะครับต้องรีบสั่งเพราะตอนนี้ก็บางเขาก็
ครับ
เร่งในการผลิตเพราะว่าทีมงานที่ทำอยู่ก็
ครับ
มีประมาณ
3-4 คนครับ
3-4 คนนะครับ
สี่คน มีพี่น้องกันครับมีพี่น้อง
พี่น้องกันช่วยทำก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
กิจกรรมของครอบครัว
ใช่ใช่ใช่
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็ทำจากการเลี้ยงนกเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ
ก็มาทำกรงขายให้กับเพื่อนๆคนรักนกหงส์หยก ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกรงกันต้องบอกว่ากรงที่เนี้ยกรงขั้นเทพผมยกให้เลยว่ากรงนกที่นี่กรงขั้นเทพทำงานประณีต แล้วก็ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ย การันตีว่านกชอบแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพกรง จะขั้นเทพขนาดไหนมาครับ ไปนี่เดี๋ยวให้บังช่วยอธิบายหน่อยพิเศษความพิเศษของกรงนี้พิเศษยังไงบ้างมีอะไรบ้าง
ก็ กรงนี่เราจะตีไม้มอบกันตะแกรงไว้ทุกด้านครับ
ใช่เพราะโดยส่วนมากแล้วก็คือจะใช้ตะปูยิง
ใช้ตะปูเข็มพับไว้เฉย
แต่ ที่นี่ก็คือเขาเรียกว่าปลอดภัยเอามือลูบไปนี่คือ
ๆปลอดภัยแน่นอนครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่มีโดนลวดโดนตะปูอะไรปลอดภัยแล้วก็สวยงาม
ครับผม ครับ ครับมีไม้มอบให้ทุกตัวครับ
มีไม้ตีสนิทปิดให้ทุกตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ขนาดกรงนี่ก็คือสั่งพิเศษได้ไหมคนอยากจะได้ใหญ่ได้สูง
ได้ครับได้ ครับได้แต่ราคาก็ว่ากันไปตามขนาดไป
ตาม step
ครับตาม step ตามขนาด
ก็คือเนี่ยกรงที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้มีทั้งหมด4 1 2 4ช่อง
สี่ช่องถูกต้องครับ
4 ช่องนี้อันนี้บังขายเท่าไหร่
สี่ช่องนี่รวมกล่องนี่1,200ครับ
4ช่องรวมกล่องก็คือนกอยู่ได้เลย
ครับ
1,200 1,200นี่ถือว่าถูกผมบอกเลยว่าถูกมาก
ครับ
ก็ สามารถสั่งได้สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้ขนาดใหญ่บังทำได้
ทำได้ครับทำ
อยากจะได้
ตามสั่งได้เลย
กล่องเพาะพิเศษแบบไหนเปิดข้างเปิดบนเปิดล่างใส่มีถาดบังจัดให้ขอให้บอก
ครับ ครับ
ก็ โทรมาปรึกษาพูดคุยถามได้
ครับ
บังยินดี
ครับผม
แล้วก็อันนี้ กล่องนี่ขนาดประมาณ
กล่องมีความสูง14ครับ
กว้าง
กว้าง15ยาว20 ครับ
15 ยาว20อันนี้กล่องนี้ไม่มีถาดเป็นกล่องธรรมดาใช่ไหม
เป็นกล่องธรรมดาครับ
นี่เป็นกล่องธรรมดาเปิดให้ดูเดี๋ยวให้กล้องซูมเลย นี่กล้องซูมอันนี้เป็นกล่องมาตรฐานธรรมดา
ครับครับครับ
ก็คือบางก็จะใช้วิธีการล็อกติดกับกรงเลย
ใช่ครับผม
ถอดออกไม่ได้
ครับต่อรองไม่ได้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ
แต่ ถ้าคนต้องการจะติด นอกกรงก็ได้บางทำได้
ได้ครับได้ ก็มีตะแกรงให้มีตะขอให้ไปครับ
มีตะขอให้อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่บางทำขึ้นมา
ได้ครับ
อันนี้คือสวยงาม บอกเลยว่าสวยงามเห็นแล้วอยากจะยกใส่รถกลับบ้าน อันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ บางไม่มีเวลาในการเพิ่มจำนวนนกในฟาร์มตัวเอง
ครับ
อยากจะทำกรงเพิ่มก็ทำไม่ได้เพราะว่ามีออเดอร์ของเพื่อนๆ ก็ต้องรีบทำออเดอร์ให้เพื่อนๆจะได้มีนกสวยๆเลี้ยงกัน
ครับ
ส่วนตัวบางก็บอกว่า ไม่เป็นไร ขอทำกรงให้กับเพื่อนๆไปก่อน
เอาตังค์ก่อน
ข
<laughs>
อ เก็บทุนก่อน
ครับ
เดี๋ยวมีทุนเยอะๆเดี๋ยวจะไปซื้อนกที่เพื่อนๆซื้อกรงไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไปเหมานกของเพื่อนๆมาเลี้ยง ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ บางได้ทำขึ้นมาก็ต้องบอกว่าทำขึ้นมาด้วยกับความตั้งใจและความประณีตนะครับถึงแม้จะมีออเดอร์มาเยอะ ก็ใช้ความประณีตในการทำไม่ใช่ว่าทำชุยๆอันนี้บางการันตี
ใช่ใช่ อ๋อไม่ครับ ครับ
แล้วผมเองก็ขอการันตีกลุ่ม หงส์หยกแปดริ้วก็การันตีว่า กรงนกที่บางทำขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณภาพเกินร้อย รีบๆสั่งจองกันเข้ามาเลยได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวให้บางได้ฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ฝากถึงสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสั่งกรง
ครับ
ให้บางฝากได้เต็มที่เลยครับ
ครับก็ถ้าสนใจกรงก็โทรมาได้ครับเบอร์ 062-535-4071 ครับ
ครับ ครับ ครับผม
ไม่งั้นติดตามในเฟซก็ได้ครับเฟซชื่อไกรฤกษ์มะสกุลครับ
ไกรฤกษ์มะสกุลนะครับไป
ครับผม
search หาได้
ครับ
ก็ ตอนนี้ ออเดอร์การทำกรงการทำกล่องยังรับอยู่ต่อเนื่อง
รับอยู่ครับแต่ต้องขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งถ้าสั่งมาก็ขอเวลาอาทิตย์หนึ่ง
ก็คือออเดอร์เนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถ ออเดอร์เข้ามาได้เลย
ครับได้เลยได้เลย
แบบอยากจะได้แบบไหนเข้ามาคุยกัน
ครับ คุยกันได้ครับ
แต่ก็บางบอกว่าขอเวลาในการทำนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็มีออเดอร์ตกค้างอยู่ก็เร่งรีบในการทำให้กับเพื่อนๆทุกคน
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอ ขอบคุณบังที่เปิดบ้านมาให้พวกเราได้เยี่ยมชมได้ทำความรู้จัก
ยินดีครับ ครับผม
ได้แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็การันตีนะครับว่าที่นี่ งานดี กงเยี่ยมนกสวยงามแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling. I'm falling. Oh, life's calling.
Falling, falling.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.